เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผ่านมาแล้วนะครับผมยี่สิบห้าตอนนะครับซึ่ง <laughs> กว่าจะถึงตรงนี้ก็โอ้โหหยุดหยุดไปไปนะผมขออภัยจริงๆนะครับ เวลาไม่ค่อยจะมีกันเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะผมนะไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับผมต้องบอกว่าไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับผมก็คือ พระเอกของเรานะครับผมหลังจากที่พาสาวน้อยยุนเซียของเรานะครับผมกลับจากงานเลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งภายในงานเลี้ยงก็มีอ่า เขาเรียกว่ามีแบบการเปิดงานเลี้ยงที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับผมซึ่งองค์ชายซีของเราก็ดูแล้วน่าจะเป็นตัวร้ายพอตัวเลยนะครับผม ก็คืออาจจะแบบมีบทที่ยิ่งใหญ่เลยก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่ามันเองก็น่าจะเป็นพวกที่มีคือมันเป็นพวกที่แบบใช้สมองไม่เน้นใช้กำลังนะครับ ก็ต่อไปก็รู้สึกจะเป็นอีเวนต์ต่อไปครับผมก็คือพระเอกของเราจะต้องไปจัดการตาม คำสั่งที่ได้รับจากองค์จักรพรรดินะครับผมซึ่งไอ้พวกอัจฉริยะทั้งสามเนี่ยมันจะได้ คือมันไปจับกระดาษมาไงครับที่องค์จักรพรรดิให้มาคือเหมือนว่าแบบจับฉลากว่าตัวเองจะได้รับภารกิจอะไรไปทำอะไรที่ไหนเงี้ยครับก็คือแบบว่าอ่ะตอนนี้พระเอกของเราคือได้ คำสั่งมาเรียบร้อยแล้วก็คืออ่า กำลังจะไปเนี่ยครับผมก็คือออกจากงานเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรามาดูกันต่อนะครับผมว่าพระเอกของเราจะไปจัดการยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้นะ ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมที่ น้องยุนเซียของเราอาจจะมีศัตรูมาช่วงระหว่างที่พระเอกไม่อยู่ก็เป็นได้นะครับผมหรือว่า พระเอกไปทำภารกิจแล้วอาจจะเจออันตรายอะไรหรือเปล่านะครับผมเราต้องไปดูกันนะครับผมเอาละฮะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็จะกลับมาอัพคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็จะพยายามมา ทุกวันนะครับผมจะพยายามนะครับผมโอเคครับ ไปกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็น อี พี ที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผมก็คือพระเอกเรานะครับผมกลับถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเราไป ชมกันเลยดีกว่านะฮะไป let's go ลุย ใช้เวลาไม่นานรถม้าก็มาถึงบริเวณที่ตั้งของตระกูล เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านยุนหลิงก็ยกยุนเซียอย่างระมัดระวังแล้วพาเธอลงรถจากนั้นก็ไปที่ห้องของเธอ ยือตงเหมยตามมาข้างหลังในขณะที่ให้ความช่วยเหลือเขาเมื่อเขาต้องการ ขณะที่พวกเขาค่อยๆวางยุนเซียลงบนเตียงของเธอยุนหลิงก็รู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวที่คุ้นเคยมาหาพวกเขาหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็หันกลับไปและเห็นพ่อของเขายืนนิ่งอยู่ที่ทางเข้าประตูและมองไปที่พวกเขา เออเธอหลับไปแล้วเหรอ ยุนซานถามอย่างเงียบๆยุนหลิงจ้องมองเขาอย่างงุนงงขณะที่เขาพยักหน้าตอบพ่อของเขาเองก็เห็นอยู่ว่าเธอหลับปุ๋ยต่อหน้าเขาแล้วแล้วเขาจะถามทำไมอีกเรา แต่ยุนหลิงก็เข้าใจว่าพ่อของเขาไม่ได้ขอให้ได้รับคำตอบแต่เพียงแค่อยากเริ่มการสนทนากับเขาเท่านั้น ข้าเข้าใจแล้ว สายตาของยุนซานจ้องมองร่างเล็กๆของยุนเซียขณะที่เขายิ้มออกมาเขาต้องการลูกสาวมาโดยตลอดแต่น่าเศร้าที่สวรรค์ไม่ได้ประทานให้เขาแต่ได้หลานสาวมาก็ยังดีกับเขาเขาถอนหายใจด้วยความพึงพอใจเขาจึงเปลี่ยนความสนใจกลับไปที่ยุนหลิงและพูดว่า มาที่ห้องทำงานต่อนะหลังจากที่พาเธอเข้านอนแล้ว เข้าใจแล้ว ยุนหลิงตอบเขาคิดว่าพ่อของเขาอาจอยากได้ยินจากเขาว่าเกิดอะไรขึ้นในงานเลี้ยง นั่นก็ดีกับเขาเดิมทีเขาวางแผนที่จะไปห้องทำงานต่อเมื่อพวกเขามาถึงแต่เขาก็ต้องดูแลลูกสาวของเขาก่อนจึงจะไปที่นั่นได้ จากนั้นยุนหลิงก็หยุดแป๊บหนึ่งและพูดว่า ข้าจะไปกับท่านเดี๋ยวนี้ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องพาลูกสาวเข้าไปที่นั่นด้วยยือตงเหมยก็อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นเขาจึงสามารถปล่อยที่เหลือให้เธอจัดการต่อได้ เจ้าแน่ใจไหม ยุนซานเลิกคิ้วใส่ ยุนหลิงพยักหน้าเขามองไปที่ยือตงเหมยและสั่งว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้เรียกหาข้า เข้าใจแล้ว เธอพูดอย่างเรียบๆโดยเหตุนี้ทั้งพ่อและลูกจึงออกจากห้องไปอย่างเงียบๆโดยมียุนซานนำทางไป แทนที่จะมุ่งหน้าไปที่ห้องทำงานของเขาโดยตรงยุนซานมุ่งหน้าไปที่ลานกว้างยุนหลิงเดินตามหลังโดยที่ไม่พูดอะไรและกำลังคิดถึงเรื่องอื่นอยู่เขานึกถึงบทสนทนาของเขากับยือตงเหมยก่อนหน้านี้ในขณะที่เขาถอนหายใจเขาวางแผนเกินไป หรือเปล่า มีอะไรหรือ ยุนซานถามเมื่อสังเกตเห็นว่าลูกชายของเขาไม่ทำตัวตามปกติเขารู้จักลูกชายเป็นอย่างดียุนหลิงทำเช่นนี้เมื่อเขามีบางสิ่งที่เขาหนักใจ มันไม่มีอะไรหรอกยุนหลิงโบกมือให้เขา อืม ยุนซานทำเสียงหึมหำในความคิดของเขาเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเปิดกว้างเพื่อชมดวงดาวยามค่ำคืน เขารู้ว่าบางอย่างทำให้ยุนหลิงหนักใจแต่เขาก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากมายยุนหลิงไม่ใช่เด็กอีกต่อไปและตั้งแต่โตเป็นผู้ใหญ่มา เขามีลูกสาวเป็นๆและก็ตอนนี้เขาก็ได้เป็นพ่อยุนซานแน่ใจว่าอะไรก็ตามที่เขารบกวนยุนหลิงเขาจะจัดการมันได้ด้วยตัวเองถ้าหากเขาทำไม่ได้เขาก็อยู่ที่นั่นเพื่อให้ความช่วยเหลือ แล้วเจ้าจะออกไปจากที่นี่เมื่อไหร่ เขาเปลี่ยนเรื่องคุย เดี๋ยวนะ เขามองไปที่ลูกชายของเขาและพูดว่า เจ้ามีภารกิจที่ต้องทำไม่ใช่หรือเจ้าจะออกไปเมื่อไหร่ ท่านรู้ได้ยังไง รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คิ้วของยุนหลิงกระตุกทันที ข้ารู้ของข้ากันแล้วกันแหละยุนซานพูดด้วยรอยยิ้มที่รู้ใจ ถูกของท่าน ยุนหลิงกรอกตา บางครั้งพ่อของเขาก็รู้ดีไปหมดเขาไม่ควรแปลกใจเลยงานเลี้ยงนี่ไม่ใช่งานลับทุกคนที่มีอำนาจสามารถรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นหากพวกเขาต้องการพ่อของเขาจะส่งผู้ช่วยบางคนไปที่นั่นโดยที่เขาไม่รู้พวกเขาอาจเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการคัดเลือกมังกรทอง ข้าจะไปพรุ่งนี้ ยุนหลิงตอบ ไม่เร็วไปเลย ยิ่งข้าจัดการเรื่องนี้ได้เร็วเท่าไหร่ข้าก็จะสามารถใช้เวลาเตรียมตัวสำหรับการคัดเลือกมังกรทองได้เร็วขึ้นเท่านั้น ยุนหลิงอธิบาย ยุนซานพยักหน้าดีมากข้าจะให้คนรับใช้เตรียมของให้เจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในคืนนี้ จักรพรรดิได้ห้ามไม่ให้เราช่วยเหลือเจ้าอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าทำแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณท่านมาก ยุนหลิงกล่าวเขาเป็นคนที่มีขอบเขตการฝึกตนค่อนข้างสูงดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องพักผ่อนอันที่จริงเขาสามารถอยู่ได้หลายสัปดาห์โดยไม่ง่วงหรืออ่อนล้าแต่การพักผ่อนสักหน่อยนั้นก็ดีกว่าการไม่ได้พักผ่อนเอาเสียเลย ยุนซานยิ้มให้เขาแม้ยุนหลิงนั้นจะมีข้อบกพร่องที่เขาไม่ชอบโดยเฉพาะพฤติกรรมของเขาในอดีตแต่เขาก็ภูมิใจที่มีลูกชายอย่างเขา พ่อแม่หลายคนฝันอยากจะมีลูกอัจฉริยะอย่างยุนหลิง ศัตรูทางการเมืองของเขาหลายคนอิจฉาเขาที่มีลูกชายคนนี้ซึ่งเป็นที่น่าพอใจอย่างแท้จริงเพราะเขาสามารถใช้ข้อเท็จจริงนี้ไปข่มขู่ศัตรูของเขาได้ ยังไงก็ตามท่านพ่อ ยุนหลิงกล่าวเมื่อเขาจำอะไรได้บางอย่าง มีปัญหาในจักรวรรดิที่เพิ่งพิชิตมาหรือไม่ ยุนซานมองเขาด้วยความประหลาดใจ เจ้าไปได้ยินเรื่องนี้มาจากไหน ข้าได้ยินมาจากท่านมกุราชกุมาร อืมอืมอืม ยุนซานพยักหน้าแล้วกล่าวว่าถูกต้องแม่ทัพแห่งจักรวรรดิตงกำลังทำอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยเราพบรู้มาว่าเขานำเข้าอาวุธอย่างผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรและเกณฑ์ทหารหลายร้อยคนณจุดนี้ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเขาจะทำการก่อจลาจลอย่างแน่นอนซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆนั่นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะไม่ร่วมทำสนธิสัญญาด้วยการถูกยึดครองอำนาจโดยกองกำลังอื่นที่แข็งแกร่งกว่าที่มาจากคนกลุ่มเดียวกันที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายครั้งนั้นของเราเองนั้นใครเล่าจะพอใจ ยุนหลิงไม่มีความคิดเห็นใดเขายังไม่มีประสบการณ์ในการทำสงครามแต่ถ้าเขามองในมุมมองของพวกเขาเองเขาก็จะพอเข้าใจแรงจูงใจของพวกเขาได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามนี่แสดงให้เห็นว่านายพลของพวกเขายังขาดการมองการไกลไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรวรรดิของพวกเขาพ่ายแพ้อย่างง่ายดายโดยเราพวกเขาไม่มีโอกาสย้อนกลับไปในตอนนั้นด้วยพลังที่เต็มที่อีกแล้วถ้าพูดถึงกองทัพที่มีในตอนนี้นั่นเหรอกองทัพของพวกเขาตอนนี้เทียบไม่ได้กับกองทัพที่เขาเคยมีในอดีตสิ่งที่เขาทำเป็นเพียงการนำเพื่อนฝูงของเขาไปตายมากขึ้นเท่านั้น ยุนซานส่ายหัวด้วยความสงสาร บางทีเขาอาจจะรู้อยู่แล้วเขาอาจจะมีความคิดที่ว่าเขาอยากจะตายแทนที่จะยอมจำนนต่อจักรวรรดิของเราหรือเปล่า ยุนหลิงกล่าว ไม่มีทาง ยุนซานพูดเสียงแข็งถ้าเขามีความคิดแบบนั้นเขาจะไม่มีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้เขาจะต้องตายในสนามรบเหมือนนายพลอื่นๆแล้วในจักรวรรดิของพวกเขาในตอนนั้นนอกจากนี้นะเขาคิดแบบนั้นจริงๆนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าอายมาก ถ้าขาดเขาตายก็ไม่ควรลากเพื่อนของเขาไปด้วย ถ้าเขากำลังวางแผนต่อต้านจักรวรรดิทำไมท่านไม่ทำอะไรกับเขาล่ะจะไม่ง่ายกว่าเลยถ้าจักรวรรดิส่งคนไปฆ่าเขาก่อน ยุนหลิงถามทำไมนายพลคนนั้นถึงมีชีวิตอยู่ถ้าพวกเขารู้แล้วว่าเขากำลังจะก่อเหตุจลาจลทำไมพวกเขาถึงไม่ดำเนินการเล่า ยุนซานยิ้มให้เขาแล้วกล่าวใครบอกว่าเราไม่ทำอะไร ยุนหลิงเลิกคิ้วขึ้นทันที เอาละมันดึกมากแล้วเจ้าควรไปพักผ่อนนะวันพรุ่งนี้เจ้าจะออกเดินทางใช่ไหม ยุนซานเปลี่ยนเรื่องคุย ยุนหลิงถอนหายใจเป็นอีกครั้งที่เขาทำตัวลับๆซึ่งเขาไม่ชอบเอามากๆเลย แต่ว่าเขาก็อยากจะรู้แต่เขาก็ไม่ได้ถามต่อไม่น่าเป็นไปได้ที่พ่อของเขาจะตอบเขาในตอนที่หลังจากที่เขาเปลี่ยนเรื่องไปแล้ว เอาละข้าจะนอนแล้วท่านพ่อราตรีสวัสดิ์นะ ยุนหลิงกล่าวขณะที่เดินกลับไปที่ห้องของเขา ราตรีสวัสดิ์ ยุนซานกล่าวขณะที่เขาจะจากไปจากนั้นเขาก็ตกอยู่ในห้วงความคิดขณะจ้องมองไปยังทิศทางที่ยุนหลิงเดินไป เขาขมวดคิ้วและพึมพำกับตัวเองว่า แม้ว่าจะพูดแบบนั้นแต่ข้าก็อดคิดไม่ได้ว่าจะมีเรื่องอะไรมากกว่านี้ ผู้ชายคนนั้นเป็นถึงระดับนายพลนอกจากนั้นเขาเองก็ไม่ใช่คนโง่เง่า ถึงอย่างนั้นทำไมเขาต้องมามีส่วนร่วมในช่วงท้ายด้วยล่ะ